สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบในการซ่อมแซม และบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเอง ตามแนวทางและตามลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องนะครับ มาดูวิธีนะครับในการทำให้สายเบรกหลัง รถจักรยานยนต์แบบ automatic หรือรถสายพานนะครับ ที่มันฝืดๆนะครับ ให้มันนิ่มให้มันใช้งานได้ดีขึ้น มิกมาเร็วมิกมาเร็ว ไปยืนหน้ารถเลยมิกไปยืนหน้ารถเลย นะครับอันนี้นะครับนี่นะนี่คือเจ้าของรถนะครับนะอันนี้คือเสี่ยมิก นะ เสี่ยมิกก็มาบอกว่า อาจารย์พรเทพดูให้หน่อยว่าทำไมเบรกหลังเนี่ยมันฝืดจังเลยมันหนักๆทำไมมันไม่นิ่มไม่นุ่มนวลเหมือนเบรกหน้าเลยนะครับก็ตามภาษาเด็กนะครับเด็กก็ไม่รู้อะไร ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูทำให้นะครับก็ได้โอกาสเนี่ยเอามาทำเป็นคลิป เพราะว่าวันนี้ก็วันที่ 25 มีนาคมแล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนเมษา พอเข้าสู่เดือนเมษาก็จะมีวันสงกรานต์นะครับหลายๆท่านไม่ได้ไปสาดน้ำกับใครที่ไหนนะครับ ก็ว่างๆเนี่ยก็ลองสำรวจเบรกหลังรถตัวเองนะครับ ถ้ามันฝืดนะเราก็จะมา บริการนะฮะดูแลรักษารถของเราเองกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ปุ้ยเป็นตากล้องนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทุกทีเห็นครูพรเทพเนี่ยจะใส่เสื้อตามสีวัน นะวันนี้เป็นวันศุกร์แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมได้มีกิจกรรมนะครับไปทำ จิตอาสานะฮะ เป็นประชาชนจิตอาสานะครับพอไปทำกิจกรรมเนี่ยก็จะต้องใส่เสื้อสีเหลือง มีผ้าพันคอแล้วก็มีหมวกนะที่พระราชทานมาให้นะครับ หลังจากไปทำกิจกรรมจิตอาสาเสร็จปั๊บกลับมาถึงโรงเรียนนะครับ พักเที่ยงทานข้าวทานปลาทานน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาทำตัวเป็นจิตอาสาอีกเหมือนกัน นะมาให้ความรู้และแนวทางที่ถูกต้องในการบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์กับท่าน แต่ท่านไม่ต้องแปลกใจวันศุกร์ทำไมครูใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวรถในแบบคันนี้นะครับจะเป็นรถ Honda Scoopy i นะครับของเสี่ยมิกเขา ผมให้ท่านดูก่อนนะครับ อันนี้คือสายเบรกหลังนะครับ ของรถ automatic ยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่ง ตัวผมเองเนี่ยนะครับสูง170เซนติเมตร แต่ท่านดูนะครับว่าสายเบรกเส้นเนี้ย นะผมวัดกับเสี่ยมิกเมื่อตะกี้เนี่ยความยาวสายเบรกเส้นเนี้ย 1.75 เมตร 100 กับ 75 เซนติเมตร ร่วมๆ 2 เมตรนะง่ายๆ เพราะฉะนั้นเวลาผ่านการใช้งานไปนะครับสายเบรกที่ยาวเกือบๆ 2 เมตรเนี่ยมันจะเกิดความฝืด เมื่อมันเกิดความฝืดปั๊บท่านจะต้องออกแรงในการบีบเบรกหลังมากเบรกท่านก็จะหนักฝืดทำงานไม่กระชับไม่คล่อง ถ้ามันยังไม่เสียท่านก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าเวลาเปลี่ยนถ้าท่านทำเองไม่เป็นค่าสายเบรกเนี่ยยาวเนี่ยร่วม2 เมตรเนี่ยก็หลายตังค์แล้ว แล้วเวลาเปลี่ยนสายเบรกล้อหลังรถ automatic ที่เป็นดรัมเบรกที่เป็นสายยาวๆเส้นเดียวนะครับ มันต้องรื้อเปลือกรื้อชุดสีเนี่ยเกือบจะทั้งหมดเลยไม่ใช่งานที่น่าสนุกเลย แต่เดี๋ยวครูเนี่ยจะมีเทคนิคมานำเสนอท่านสำหรับท่านที่ชื่นชอบที่ผมบอกนะครับในการดูแลรถของตัวเอง ก่อนอื่นต้องแยกอย่างนี้นะครับว่ารถคันนี้ไอ้หน้ากากแฮนด์เนี่ยมันไม่มีปิดตรงนี้มันก็เลยถอดตรงนี้ง่าย แต่ถ้าเกิดรถของท่านเนี่ยหน้ากากแฮนด์เนี่ยมันยาวอาจจะต้องรื้อหน้ากากแฮนด์เพื่อจะปลดสายเบรกตรงนี้นะครับ อันเนี้ยมันง่ายนะครับเลยยืมรถของเสี่ยมิกเขามานะครับ วิธีการก็คือนะครับในรถคันเนี้ย นะเราก็มาถอดสลักตัวนี้ออก สลักมือเบรกหรือน็อตร้อยมือเบรกเวลาถอดมาแล้วท่านดูเลยนะครับว่าตัวสลักมันสึกไหม ถ้ามันสึกหรอสภาพไม่ดีแนะนำให้เปลี่ยน ตรวจสอบด้วยว่ามือเบรกหลังเนี่ยรูเนี่ยมันกว้างมันคว้ากแล้วหรือยังถ้าไม่ดีก็ให้เปลี่ยน แต่ถ้ามันดีเนี่ยเดี๋ยวตอนประกอบกับเราจะล้างทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นจระบีน้ำมันเครื่องอะไรก็ว่ากันไป นั้นข้างบนนี้ต้องถอดประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านหลัง อีปุ้ยลงไปด้านล่างนะครับ เตี้ยๆหน่อยนะครับเราก็จะถอดไอตัวนะครับน็อตปรับตั้งเบรก นะถอดนะ ปกติเขาจะอยู่กับขาเบรกกับหมอนเบรกนะครับเราถอดมาถ้าเป็นสนิมเราก็สเปรย์กัดสนิมฉีดก่อน นะถอดมาแล้วท่านระวังสองอย่างหายนะครับคือน็อตปรับตั้ง ไก่ตัวหมอนเบรกตัวนี้นะครับระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สายเบรกของท่านก็จะเป็นอิสระอย่างนี้ละ ถัดจากนั้นนะครับ ให้เราไปหาถุงพลาสติก นะเป็นถุงเล็กๆนะครับที่มีความหนาความแข็งแรงพอประมาณ แล้วก็เอากรรไกรตัดตูดถุงนิดนึง แล้วก็สวมลงไปแล้วก็เอาหนังยางหรือหนังสติ๊กมารัดแบบนี้ นะครับ ถ้าสายของท่านฝืดมากยาวมากสกปรกมากหรือใช้งานมานาน หลังจากท่านทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมแนะนำว่า ให้ท่านใช้สเปรย์ครับสเปรย์กัดสนิมเนี่ยแหละยี่ห้ออะไรก็ได้ฉีดนำไปก่อนให้น้ำยาสเปรย์เนี่ยมันท่วม เดี๋ยวผมจะฉีดแล้วนะครับ นะครับให้มันท่วมอย่างนี้นะครับให้มันท่วมหัวสายไว้ ถ้าในกรณีสายเบรกของท่านเนี่ยไม่สามารถตั้งอย่างนี้ได้ ท่านไปหาไม้หาลวดหาอะไรเกี่ยวก็ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้สายเบรกท่านนอนลงน้ำมันน้ำยาไหลไม่ใช่นะ ทีเนี้ยในคลิปเนี้ยมันจะเอียงๆได้อย่างนี้อยู่ พอผมฉีด น้ำยากัดสนิมลงไปท่านจะเห็นว่ามันจะมีฟองขึ้นเนี่ยนะฟองมันจะผุดปุ๊บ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  ก็คือน้ำยาตัวเนี้ยมันจะเริ่มซึมลงไปในสายเบรก นะเราเอาของเหลวที่มันใสๆความหนืดน้อยๆนำไปก่อน พอเราฉีดน้ำยากัดสนิมหรือน้ำยาอเนกประสงค์ลงไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับพี่ปุ้ยมาตรงนี้ครับ นะ เราก็ นะครับดัน ดึงดันดึงเนี่ยนะครับเนี่ยสายเบรกของท่านอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆครับมันไม่ใช่ว่าท่านมาชักขึ้นชักลงแค่1 นาทีแล้วมันไหลลงมาเลยนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าสายเบรกหลังเนี่ยมันยาวเกือบ2 เมตร นะมาชักแค่5 นาทีบอกน้ำแตกไหลแล้วไม่ใช่นะครับแต่ท่านก็ดึงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าท่านขี้เกียจ ท่านปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมลงมาเอง นะ ตอนเย็นกลับมาจากทำงานท่านก็ทำอย่างนี้ไว้พอตอนเช้ามาเนี่ยมันซึมมาเสร็จก็คงจะได้ ท่านก็ประกอบก็เอารถไปใช้งาน เห็นนะก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะมันต้องใช้เวลานะครับอันนี้ผมแค่ทำขั้นตอนให้ดู ทีนี้หลังจากที่ไอ้สเปรย์กัดสนิมเนี่ยนะครับมันไหลออกตรงนี้แล้วเนี่ยเนื่องจากสเปรย์กัดสนิมเนี่ย มันมีความหนืดน้อย นะครับมันแค่กัดสนิม ถ้าเราอยากจะให้มันลื่นและนิ่มนวลขึ้น เดี๋ยวมิกหยิบกระปุกน้ำมันมานั่นน่ะ เนี่ยนะครับที่ผมเติมไปเนี่ยฮะเมื่อกี้เนี่ยทุ่มๆเนี่ยหมดไปแล้วครับ
ยังมีฟองอยู่เลย
มันไหลลงไปครับ หลังจากสเปรย์กัดสนิมมันซึมลงไปช้าล้างสิ่งสกปรกเบื้องต้นแล้วนะครับทีเนี้ยเราก็จะเอาน้ำมันเครื่องใหม่ ที่เหลือจากการ เติมรถมอเตอร์ไซค์เติมรถยนต์เติมรถกระบะ หรือที่บ้านท่านจะมีรถแทรกเตอร์รถไถนาอะไรก็เรื่องท่านแต่ขอเป็นน้ำมันเครื่องนะครับไม่เกินเบอร์40เทลงไป ให้มันท่วม นะตอนท่านปล่อยท่านต้องดูนะว่าไอ้ถุงนี้มันไม่หกจนน้ำมันที่อยู่ข้างในมันไหลออกมานะครับ แล้วท่านก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือ นะ ท่านก็มาดันสายเบรกดันเข้าดึงออกดันเข้าดึงออกหรือพูดง่ายชักสายเบรกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านขี้เกียจจะชักท่านก็มาดึงดึงดึงแป๊บหนึ่งแล้วท่านก็ไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะค่อยๆไหลมาให้เอง เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำอย่างนี้ จนกระทั่งมีน้ำมันเนี่ยนะครับมาไหลออกที่ปลายสายตรงนี้ได้เนี่ย ท่านจะรู้เลยว่าเบรกท่านมันจะนิ่มมันจะนวลขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ย้ำนะครับว่ามันต้องอาศัยเวลานะครับ ถ้าไม่เคยทำมาเลยฝืดมากเลยนะครับก็นานหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าสายเบรกท่านเนี่ย มันเสื่อมหรือหมดสภาพไปเลยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ นะท่านต้องพิจารณาดูด้วยนะครับถ้าสายเบรกท่านยังดีแต่ว่าแค่มันฝืด ทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าติดตายแงกเลยนะครับอย่างนั้นก็คงไม่หายเหมือนกันต้องเปลี่ยนสถานเดียว นะหรือชุดสีไม่ใช่เรื่องสนุกเลย พี่ปุ้ยไปดูตรงนู้นให้เขาดูครับ ถ่ายไปตรงถุงเนี่ยเห็นไหมพอเราดึงเนี่ยนะฮะสายเบรกตรงนั้นมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะ น้ำมันเบรกสเปรย์กัดสนิมที่เราใส่ไปมันก็จะซึมลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับทำอย่างนี้ครับ ไม่ต้องนะครับมันอยู่แล้วครับมันไม่หกแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมีขั้นตอนนะครับการปฏิบัติงานอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาท่านจะฉีดสเปรย์กัดสนิมหรือเติมน้ำมันเครื่องลงไปเนี่ย ก็เอาแค่พอประมาณนะครับ เอาแค่ว่ามันท่วมหัวสายตรงนี้พอ นี่นะตรงนี้คือหัวสายเอาแค่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยหรือสเปรย์กัดสนิมเนี่ยท่วมหัวสายตรงเนี้ยขึ้นมาสักประมาณเซนหนึ่งก็พอ ถ้าเยอะเดี๋ยวมันเหลือเราเสียของ นะพอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันซึมลงไปมันแห้งเราค่อยมาเติมเพิ่มไปใหม่ นั้นการทำแบบนี้นะครับจะช่วยทำให้เบรกหลังของท่านเนี่ย เดี๋ยวนะ175 เซนติเมตรนะครับ นะจะทำให้สายของท่านเนี่ยที่มันฝืดเนี่ยนะครับมันจะนิ่มนวลและทำงานได้ราบเรียบดีขึ้น นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มานำเสนอให้ นะท่านใดที่ว่างๆลองทำดู นั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องรอจนกว่าน้ำมันมันจะไหลออกที่ปลายสาย ไม่ได้แค่มาทำให้ดูแล้วก็ประกอบกลับนะครับ นะขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะผมก็หวังว่าท่านคงนำความรู้ตรงเนี้ย ไปบำรุงดูแลรักษารถของท่าน ก่อนทำท่านลองเบรกดูนะว่าฝืดมากน้อยแค่ไหน หลังจากทำแล้วเนี่ยมันนิ่มนวลดีขึ้นไหม ลองทำดูไม่ยากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ